คลิปนี้ค่ะ Home Buyers Update ของเรายังเป็น EP พิเศษนะคะ ที่เรายังพูดคุยกันถึงเรื่องของการออกแบบที่อยู่อาศัยตามหลักของฮวงจุ้ยกับโครงการ เมอิ Avenue Srinakarin ค่ะ และวันนี้ค่ะก็ยังอยู่กับพี่เคนนี่นะคะ ที่เราก็ยังอยู่ภายในบ้านที่จะพูดถึงลักษณะภายในบ้านตามหลักฮวงจุ้ยมีอะไรอีกบ้าง
ครับ ได้ครับ
ซึ่งสิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือพอหญิงเดินเข้ามาภายในบ้านหลังนี้ความรู้สึกแรกก็คือรู้สึกถึงความเป็นเซนความนิ่งสงบค่ะ ใช้วิธีไหนหรือว่าการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยยังไงบ้างถึงรู้สึกแบบนี้คะพี่เคนนี่
เซนเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมายถึงความสงบ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราเน้นทั้งกายและใจนะครับ ทีนี้เซนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจีน จีนฮวงจุ้ยเนี่ยเรากำลังพูดถึง
ค่ะ
five element นะครับ five element หรือธาตุทั้ง 5 นั่นเอง
ธาตุทั้ง5เกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ยและมีอะไรบ้าง
ธาตุทั้ง 5 เนี่ยคือดิน โลหะ น้ำ ไม้และไฟ
ค่ะ
ซึ่งธาตุทั้ง 5 เนี่ยส่งเสริมกัน และเป็นคอนฟ lict ซึ่งกันและกัน อย่างเช่น ดิน ทำลายน้ำเพราะดินถมน้ำ
ค่ะ
น้ำดับไฟ ไฟเผาโลหะ โลหะตัดไม้
ค่ะ
และก็ไม้ดึงดูดความสมบูรณ์จากดิน
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันดินก็ส่งเสริมโลหะนะครับ มีทั้งการส่งเสริมกันและการหักล้างกัน ถ้าเราออกแบบบ้านเนี่ย ให้มีความสมดุลของธาตุทั้ง 5 แล้วเนี่ย ผู้อยู่อาศัยก็จะอยู่ด้วยความ สงบ
ค่ะ
นิ่งทั้งกายและใจ ตรงนี้คือหลักการออกแบบ
ค่ะ และอยากให้พี่เคนนี่ยกตัวอย่างว่าธาตุทั้ง5กับบ้านหลังนี้มีตรงจุดไหนบ้างที่เราออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยของธาตุทั้ง5
โอเค คืออย่างนี้ครับ ชั้นที่1เนี่ยเราให้เป็นตัวแทนของน้ำ
ค่ะ
เราก็จะออกแบบให้สีเข้ม นะครับ บ้านชั้นที่2ก็สีเข้มเช่นกัน เพราะเราให้เป็นตัวแทนของดิน
ค่ะ
พอมีน้ำมีดินแล้วชั้นที่3เนี่ยเราออกแบบให้เป็นสีอ่อน ตรงนี้เราถือว่าเป็นตัวแทนของไม้ ไม้อยู่บนดินที่มีน้ำอยู่ข้างล่างนี่ไม้ก็จะเจริญงอกงาม
อือฮึ ค่ะ
นะครับ และชั้น4เป็นโลหะ นะครับ หลังคานี้เป็นสีแดง
อือฮึ ค่ะ
คือตัวแทนของไฟ เพราะฉะนั้นความสมดุลของทั้งหลังเนี่ยมันจะทำให้ก่อเกิด ความสงบ ความร่มเย็น
อือฮึ
อยู่อาศัยและก็สบายทั้งกายและใจ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าจิตใจสงบกายสบายแล้วพลังงานดีๆที่ได้รับมา
ค่ะ
จะสร้างความมั่งคั่งได้ดีครับ
โอ้โหที่ฟังมาคือตั้งแต่ชั้น1ไปจนถึงหลังคาหรือว่าชั้นดาดฟ้าประกอบไปด้วยธาตุทั้ง ที่ส่งเสริมพลังงานดีๆ
ถูกครับ
ให้กับผู้อยู่อาศัยนะคะที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่อย่างร่มเย็นไปตลอดนะคะ
ถูกต้อง
กับโครงการ MEI Avenue Srinakarin ค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยหรือว่าการออกแบบบ้านยังมีอีก 1 EP พิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อใน EP สุดท้ายค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ